ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ หัวใจคนรอ พ.ศ. 2557 ในสมัยที่เฟซบุ๊กกำลังเป็นที่นิยมขึ้นมาทีละน้อย นุกูล ชายหนุ่มชาวเมืองนครพนม เพิ่งจะเรียนจบมาใหม่ๆ เขาเรียนมาทางด้านท่องเที่ยวและการถ่ายภาพ ความฝันของเขาคือการสร้างเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว โดยมีรูปถ่ายสวยๆประกอบให้คนอื่นได้เห็น ซึ่งในฐานะทางบ้านของเขาก็ถือว่าพอมีอันจะกินทีเดียว หลังจากจบมา4 เดือน เขาคิดว่ามีที่แห่งหนึ่งที่อยากไปมาก และถ่ายรูปออกมาคงสวยอย่างแน่นอน เป็นประเทศเพื่อนบ้านติดกับจังหวัดที่เขาอยู่ นุกูลออกเดินทางโดยมีเป้หนึ่งใบ กับกล้องถ่ายรูปหนึ่งตัว ไปถึงเป้าหมายด้วยความที่ว่า ประเทศนี้ยังเป็นประเทศที่ปิด วิถีชีวิตและวัฒนธรรมยังคงงดงาม ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส โดยเฉพาะสาวๆ เขาเดินไปตลาดคนเดินแห่งหนึ่ง ได้กินอาหารเลยถามแม่ค้าว่า ที่บ้านพักมีให้เช่าอยู่บ้างไหม เธอยิ้มหวานแล้วถามว่า ต้องการอยู่นานเท่าไหร่ เขาบอกว่า น่าจะหลายอาทิตย์เหมือนกัน เธอบอกว่า ถัดไปจากตลาดอีกสักหน่อย จะมีบ้านพักให้เช่า เจ้าของบ้านใจดี แต่ว่าไม่มีใครมาเช่านานแล้วเหมือนกัน เขาบอกแล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าเป็นบ้านหลังไหน เธอบอกแล้วนั่งรถสองแถวไป จะเจอต้นมะม่วงใหญ่อยู่หน้าบ้าน มีลุงคนหนึ่งเป็นคนดูแล แกชื่อบุญทัน ที่สำคัญมีป้ายเขียนภาษาไทยว่า บ้านนี้ให้เช่าด้วยนะ เขายิ้มด้วยความโล่งใจ คงหาง่ายหน่อย จ่ายเงินเสร็จแล้วเดินออกจากตลาดมา เจอรถสองแถวพอดี โบกแล้วขึ้นไปเจอหญิงสองคน คาดว่าน่าจะเป็นแม่ลูกกัน เขายิ้มให้ คนที่เป็นลูกเลยถามว่า บ่มีไผแต่งตัวแนวนี้ อ้ายเป็นคนทางใด เขาบอกว่า คนไทยครับ มาเที่ยวจะไปหาบ้านพักแถวนี้สักหน่อยนึง มีแม่ค้าในตลาดบอกว่า มีบ้านพักอยู่ไม่ไกลให้เช่า มีต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านครับ เธอหันไปมองหน้าคนเป็นแม่ แล้วหันกลับมาถามว่า อ้ายแน่ใจบ่จ๊ะ บ้านหลังนั้นมันไม่มีใครมาเช่าดนละเด้ เขาถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่มีไม่มี แล้วก็กดออด แต่ก่อนจะลงเธอหันมาบอกว่า อีกสักหน่อยก็ถึงแล้ว เดี๋ยวน้องไปบอกคนขับให้ก็ได้จ้า เธออ้อมไปคุยกับคนขับรถแล้วชี้มาที่เขา พอรถออกไปได้สักพักไม่ถึง5 นาที รถก็จอดที่บ้านหลังหนึ่ง คนขับเปิดกระจกแล้วบอกเขาว่าถึงแล้วครับ เขาเดินลงมาจ่ายค่าโดยสาร คนขับถามว่า แน่ใจบ่สิพักที่นี่ เขาคิดในใจแล้วว่าต้องมีอะไรแน่ แต่เป็นคนไม่กลัวอะไรเลย ได้แต่ยิ้มและพยักหน้าให้เขา เดินข้ามถนนมาเห็นลุงแก่ๆ นอนกอดขวดเหล้าหลับอยู่ เขาสะกิดปลุกแกให้ตื่น ด้วยความเมาแกงัวเงียขึ้นมา พอเห็นหน้าเขาเลยถามว่ามีอะไร นุกูลบอกว่ามาเที่ยว อยากจะมาพักบ้านหลังนี้ เห็นแม่ค้าในตลาดบอกให้เช่าครับ แกยิ้มให้ ตบไหล่เขาเบาๆ บอกเออเออ เดี๋ยวไปบอกเจ้าของบ้านมาหา แกเดินข้ามไปถนน ไปบ้านไม้สองชั้นที่ดูดีทีเดียว ถัดจากที่นี่ไปประมาณ100 เมตร นุกูลเดินไปที่หลังบ้านนั้น มองดูหลังบ้าน มีแม่น้ำไหลผ่านบรรยากาศดีมาก แปลกที่เขามาที่นี่เพียงครั้งแรก แต่รู้สึกเหมือนคุ้นเคยที่อย่างบอกไม่ถูก พลันได้ยินเสียงของหล่นบนบ้าน หรือว่าเจ้าของเขาจะมาแล้ว เดินขึ้นบันไดไปชั้นบน มีห้องนอนหนึ่งห้อง หน้าต่างยังเป็นแบบไม้ค้ำอยู่ แต่ไม่เจอใครเลย ได้ยินเสียงเรียกว่านุ่มๆ ลงมานี่ก่อน หันไปดูเป็นลุงกับหญิงวัยกลางคน ที่คาดว่าเป็นเจ้าของบ้าน พอไปถึงเลยถามเช่ากับแก คือค่าเช่าถูกมาก ถ้าเช่า1 เดือนราคาเงินไทยแค่300กว่าบาท มีไฟฟ้ากับพัดลม และตะเกียงอีกอัน นุกูลตกลงทันทีจ่ายเงินเรียบร้อย แต่หลังจากที่เขาจ่ายค่าเช่าแล้ว ลุงบุญทันคนดูแลเดินไปจุดธูปดอกหนึ่งปักไว้ แล้วพนมมือ ปากเหมือนพูดอะไรบางอย่าง เสร็จแล้วก็เลยเดินมาบอกเขาว่า อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะ เขายกมือไหว้แกแล้วถามว่า อาหารจะกินจากไหน ป้าเจ้าของบอก เดี๋ยวให้คนที่บ้านเอามาส่งให้นะ มื้อละ30 บาทตกลงไหม เขาพยักหน้าให้แล้วขึ้นบ้านไป จัดกระเป๋าเสร็จ เลยเอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายตรงแม่น้ำหลังบ้าน ยังไม่ทันกดชัตเตอร์ ปรากฏว่ามีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ใส่ชุดเหมือนผู้สูงศักดิ์ นุ่งผ้าซิ่น ใส่กำไลม้วยผม มีปิ่นปักอยู่ดูสวยงาม เขาลดกล้องลง มองดูแถวนี้ไม่มีบ้านใคร มีเพียงบ้านป้าเจ้าของอยู่ไกลๆเท่านั้น เหมือนเธอรู้ความคิดของเขา ค่อยๆหันหน้ามามอง สายตาประสานกัน เธอมีใบหน้ารูปไข่สวยหวาน นุกูลยืนอึ้งในความงามของเธอ เธอยิ้มให้เขาแต่มีน้ำตาไหลออกมาจากตาของเธอ แล้วเธอก็เดินไปหลังบ้าน เขารีบเดินลงมาไปที่นั่น ปรากฏว่าเธอหายไปแล้ว ท่ามกลางความเสียดาย เขาเดินกลับมาที่บ้าน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ขี่จักรยานเอาปิ่นโตอาหารมาส่งให้เขา จ่ายตังค์ให้แล้วก็ถามน้องว่า เมื่อกี้พี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก แต่ใส่ชุดเหมือนเจ้าชั้นสูง แถวนี้มีบ้านมีวังด้วยเหรอ น้องได้ยินก็ตาลุกหลุดปากออกมาว่า เจ้าพิมพิสา เขาหันไปถามอะไรนะ น้องบอกไม่มีอะไร แล้วรีบกลับไปเลย ถือปิ่นโตขึ้นมาเปิดดู มีแต่ของอร่อย หลังจากกินข้าวเสร็จ เลยเอาปิ่นโตไปไว้ที่แคร่ไม้ ข้างตุ่มหน้าห้องน้ำ เข้าไปจัดกระเป๋าแล้วเลยหยิบผ้าเช็ดตัวออกมา เพื่อลงไปล้างจานและอาบน้ำ แต่แล้วเขาต้องแปลกใจ เมื่อปิ่นโตถูกล้างคว่ำไว้สะอาดเรียบร้อย ที่สำคัญมันมีดอกลีลาวดีสีขาววางไว้ เขาหยิบขึ้นมาดูแล้วก็คิดไปต่างๆนานาว่าไม่ปกติแล้ว หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นมาทำความสะอาดกล้อง และคิดเรื่องราวที่ได้เจอ คิดว่าคงจะตาฝาดไป นั่งพิงเสากลางบ้านกำลังจะเคลิ้มหลับสายตา เห็นผู้หญิงเดินขึ้นบันไดมา เธอยิ้มให้เขา ชุดที่เธอใส่จำได้เหมือนคนที่เห็นอยู่ริมแม่น้ำ พอมาถึงเขา เธอนั่งลงพับเพียบ มือหนึ่งจับหน้าเขา ส่วนอีกมือจับหัวใจเขา เธอยิ้มให้เขาตาเป็นประกาย บอกถึงความสุขมากล้นในหัวใจ แล้วเธอก็ลุกมากอด พร้อมกับหอมแก้มเบาๆ นุกูลสะดุ้งตื่นจากภวังค์ เอามือลูบแก้มพร้อมกับคิดทบทวน ทำไมเขารู้สึกเหมือนหน้าเธอคนนั้นมาก แต่ก็คิดไม่ออกว่าเป็นใคร เดินกลับไปเพื่อจะนอนพักผ่อน ล้มตัวลงนอนปรากฏว่าดอกลีลาวดีวางไว้ที่หมอนอีกแล้ว เขาหยิบมาดมแล้ววางไว้ใกล้หมอน หลับฝันไปว่า ตัวเขามาอยู่ที่ที่หนึ่ง เป็นบ้านไม้สองชั้นที่มีแม่น้ำอยู่หลังบ้าน ได้ยินเสียงจากทางด้านหลังว่า เจ้าพิมพิสาจะหนีไปไหน ท่านท้าวภูมิคงจะต้องพลิกแผ่นดินหาเจ้าเป็นแน่แท้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีเจ้าคะ เขาหันกลับไปเจอผู้หญิง คนที่เจอที่ริมน้ำ กับสาวใช้ที่คาดว่าเป็นนางสนมข้ารับใช้ ตัวเขาแต่งกายด้วยเสื้อม่อฮ่อม มีผ้าขาวม้าโพกหัว อ้ายบ่าวทินนา พาเจ้าพิมพิสาหนีไป ก่อนที่เขาจะมาจับนางไป มิฉะนั้นท่านทั้งสองจะไม่ได้พบเจอกันอีกเลย นาทีนั้นเจ้าพิมพิสาเดินมากอดเขาร้องไห้บอกว่า ข้ารักท่านมาก ถึงเราจะต่างชั้นวรรณะ แต่ท่านก็พิสูจน์แล้วว่า ท่านจริงใจต่อข้า เขากอดเธอไว้แล้วถามว่า ไม่กลัวลำบากหรือเจ้านาง เธอยิ้มพร้อมกับบอกว่า ขอแค่มีท่านอยู่ด้วยกัน ลำบากแค่ไหนข้าก็ไม่กลัวสิ่งใด พลันได้ยินเสียงผู้ชายหลายคนเสียงพูดว่า ตามหาเจ้านางพิมพิสาให้เจอ อย่าให้หนีไปได้ เขารีบคว้าเธอวิ่งออกไปจากบ้านลงมาที่พื้น ทั้งสองคนหนีเข้าไปในป่า แต่โชคร้ายที่คนของท้าวภูมิเห็นเจ้านาง จึงออกตามมาติดๆ เจ้าพิมพิสาวิ่งไปสะดุดรากไม้ล้มลงไป เขาพยายามจะอุ้มเธอแต่สายไปเสียแล้ว คนทั้งหมดมาจับตัวนางและจับตัวเขาไว้ เจ้านางพยายามดิ้นเพื่อมาหาเขา ทินนาสะบัดตัวหลุด เกิดการต่อสู้กับคนพวกนั้น ด้วยความที่มีหลายคนทำให้เขาสู้ไม่ไหว พลาดพลั้งถูกมีดดาบแทงเข้าที่ท้อง เจ้าพิมพิสาร้องไห้ปานใจจะขาด บอกให้เขารีบหนีไป ท้าวภูมิจะไม่ทำอะไรเธอ และจงมั่นใจว่า เธอจะรักและรอเขาเพียงคนเดียวทุกภพทุกชาติไป เขาวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ซึ่งคนพวกนั้นก็ไม่ได้ตามเขาไป แต่ได้จับตัวเจ้านางไปแล้ว ด้วยบาดแผลที่ถูกแทงมันช่างลึกและใหญ่ ทินนาทนบาดแผลไม่ไหว ขาดใจตายกลางป่า แต่ก่อนจะหมดลมหายใจ เขาอธิษฐานไว้ ขอให้ได้กลับมาหานางพิมพิสา หญิงอันเป็นที่รักของเขา เสียงปลากระโดดในแม่น้ำหลังบ้านปลุกให้เขาตื่น นุกูลเดินลงมาล้างหน้า ปรากฏว่ามีปิ่นโตกับข้าววางไว้ให้แล้ว เขามองดูรอบๆบ้านแล้วก็คิดขึ้นได้ นี่บันบ้านที่เขาฝันถึงเมื่อคืนนี่นา ทั้งบันไดแม่น้ำมันใช่ไปหมด เลยเดินลงไปในป่าหลังบ้าน ทำไมมันเหมือนไปหมดเลย เสียงเขาพูดออกมาว่า เจ้านางพิมพิสา แล้วมีเสียงลอยตามลมมาว่า ข้ารอท่านมานานแสนนาน ทินนาท่านกลับมาหาข้าแล้ว เสียงใบไม้คล้ายกับมีคนเหยียบด้านหลัง หันกลับไปมองกลายเป็นลุงบุญทันที่ยืนมองเขาอยู่ แกถามว่า เข้ามาทำอะไรที่นี่ นุกูลบอกแค่เดินสำรวจครับลุง แล้วพอเดินออกจากป่าเลยถามลุงว่า รู้จักนางพิมพิสากับท้าวภูมิไหม แกหันมองหน้าทันทีแล้วถามกลับมาว่า ไปรู้ชื่อนี้มาจากไหน เขาบอกว่าฝันเมื่อคืนนี้ มีคนมาหาผมบอกว่า ผมเป็นคนรักเก่าเขาเมื่อชาติก่อน เธอชื่อเจ้านางพิมพิสา แล้วมีท้าวภูมิมาจับตัวไป ในฝันผมถูกเขาแทงตายด้วยนะครับลุง ลุงบุญทันพูดว่า เขากลับมาหาเจ้าแล้วนะเจ้านาง พอพูดเสร็จ แกหันมาบอกว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของเจ้านางพิมพิสา เธอมีชายคนธรรมดาชื่อว่าทินนา เป็นคนรัก เธอรักเขายอมแม้กระทั่งลดศักดินาตัวเอง เพื่อมาอยู่กับเขา ใครจะคิดว่ามีท้าวภูมิชายสูงศักดิ์มาหลงรักนางอีกคน ไม่มีใครขัดใจเขาได้ สืบหานางจนพบเจอบ้านหลังนี้ จึงส่งคนมาเพื่อจะเอาตัวนางกลับไป แล้วก็เป็นอย่างที่เขาฝันนั่นละ นุกูลถามว่า แล้วเจ้าพิมพิสาได้ถูกจับไปไหมลุง แกส่ายหน้าให้ พร้อมกับทำหน้าเศร้า หลังจากที่เจ้านางถูกจับมาถึงบ้านหลังนี้ เธอคงรู้ดีว่าทินนาคงไม่รอดชีวิตแน่ นางตัดสินใจดิ้นจนสะบัดหลุด แล้ววิ่งขึ้นไปบนบ้าน พอคนของท้าวภูมิตามขึ้นไป ปรากฏว่า เธอเอาปิ่นปักผมแทงไปที่หัวใจ ตายตรงเสากลางบ้านทันที ด้วยความเสียใจที่พิมพิสาได้ตายลงไป ท่านท้าวภูมิจึงเอาร่างของเธอฝังไว้ที่นี่ เพื่อรอคอยชายคนรักกลับมาหาเจ้านางอีกครั้ง นุกูลถามแกว่า เรื่องนี้นานหรือยังครับลุง แกหันมาบอกว่า100 กว่าปีแล้ว และที่รู้เรื่องนี้ดี เพราะป้าเจ้าของบ้านนี้ คือญาติรุ่นหลังของเจ้านางพิมพิสา ความจริงไม่เคยเปิดให้ใครมาเช่าหรอก แต่เจ้านางเธอมาเข้าฝันบอกว่า ทินนาจะกลับมาหาเธอ เปิดบ้านนี้ให้คนมาเช่าสักวันเขาคงกลับมา โปรดเห็นใจแก่หัวใจคนรอด้วยเถิด ดังนั้นจึงเปิดให้คนมาเช่าไง แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาหรอก เพราะมันไกลและเมืองนี้ค่อนข้างเงียบสงบ เขาครุ่นคิดว่าเรื่องที่แกเล่าให้ฟัง มันคล้ายกับละครหรือนิยายในโทรทัศน์ยังไงอย่างนั้น หันไปถามแก สายตาพลันไปเจอผู้หญิงที่บอกว่า เป็นเจ้านางพิมพิสายืนอยู่ตรงต้นมะม่วง ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน แต่ลุงบุญทันก็ตบไหล่เขา จนทำเขาตกใจ พอหันมองอีกครั้ง เธอหายไปเสียแล้ว แล้วถ้าเขาคือคนที่ชื่อทินนา ชายคนรักเก่าของเจ้าหญิงจริงๆ เธอจะทำอะไรให้เขาหรือไม่ หรืออาจจะเอาเขาไปอยู่ด้วย ในความรู้สึกลึกๆ เกิดความสงสารมากกว่า เธอคงเฝ้ารอเขาอย่างทรมาน ตัดสินใจเดินขึ้นไปบนบ้าน แล้วไปหยุดยืนหน้าเสาที่เขาพิงหลับเมื่อคืน นุกูลยื่นมือไปจับที่เสาพร้อมกับพูดว่า หากผมคือทินนาจริงๆ ขอให้เจ้านางพิมพิสาบอกผมทีเถิด ท่านต้องการสิ่งใด หากผมสามารถทำให้ได้ ผมยอมทำทุกอย่างครับ สิ้นคำพูด มีความรู้สึกเหมือนมีคนมากอดเขา สัมผัสแผ่วเบา แต่ในใจเขาเศร้าเหลือเกิน ไม่รู้ทำไม น้ำตามันลื่นขึ้นมา ภาพที่เขากับเจ้านางรักกันผุดขึ้นมาในหัวใจ เขาทรุดลงร้องไห้จนหลับไป ฝันไปว่า เขาอยู่ที่ริมแม่น้ำ เจ้าหญิงพิมพิสานั่งอยู่ที่ท่าน้ำนั้น ลมพัดแผ่วเบา พากลิ่นดอกลีลาวดี ที่นางแซมม้วยผมไว้หอมมาก กระทบจมูกเขา เหมือนเธอรู้ว่าเขาอยู่ด้านหลัง หันมาเจอ รอยยิ้มของเธอกว้าง ตาเป็นประกายสุขใจมากล้น ทินนาจริงด้วย ข้ารอคอยท่านมาแสนนาน ในที่สุดท่านก็กลับคืนมาหาข้าจริงๆ ผมคือทินนาเหรอเจ้านาง ผมชื่อนุกูลต่างหาก ไม่ว่าจะ10 ปีหรือ100 ปี ข้าไม่มีทางลืมท่านได้เลย หัวใจของข้ารอคอยท่านเพียงผู้เดียว หากเป็นเช่นนั้นจริงๆ ท่านจะให้ผมช่วยท่านอย่างไร หลุมฝังศพของข้าอยู่ตรงโคนต้นลีลาวดีหลังบ้าน ถัดไปสักเพียงน้อย ขอให้ท่านไปขุดเอาปิ่นปักผม ไปทำลายเพื่อปลดปล่อยวิญญาณข้าด้วยเถิด เท่านี้เองหรือ ที่ท่านรอผมมานานแสนนาน ข้าตายด้วยความรักมากมายที่มีต่อท่าน ข้าจึงรอท่านกลับมา เพื่อที่จะปลดปล่อยความรักของข้าให้หมดห่วงไปเท่านั้นเอง ทินนาท่านก็จะทำให้ข้าได้ไหม ผมรับปากจะทำให้ท่าน ผมสัญญา แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมา เดินลงไปหลังบ้านเพื่อที่หาต้นลีลาวดี แต่แล้วสิ่งที่เขาเจอคือ ลีลาวดีที่ยืนต้นเรียงกันกว่า 20 ต้น ที่นี้ไม่รู้เลยว่าต้นไหนที่ฝังศพเจ้านางไว้ กลับมาที่บ้านคิดว่าจะสื่อกับนางอีกในคืนนี้ ปรากฏว่าฝันไปเจอภิกษุธุดงค์ยืนป่าอยู่หน้ากฎ ท่านเดินมาบอกว่า พลังของเจ้านางกำลังจะหมดแล้ว นางจะสื่อสารกับเจ้าไม่ได้อีก สิ่งใดที่นางขอจงรีบทำเสียเถิด ท่านรู้ได้อย่างไร ท่านเป็นใครกัน รู้เพียงแค่ว่าเราชื่อภูมิก็พอ แล้วพระรูปนั้นก็เดินหายไปกับความมืด ลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นดอกไม้ที่คุ้นเคย เขาคงต้องรีบทำตามคำขอร้องของเธอให้เร็วที่สุด เดินไปที่บ้านหลังของป้า คนที่เป็นเจ้าของขอยืมอุปกรณ์มาขุดดิน เริ่มขุดทีละต้น แต่ไม่มีทีท่าว่าจะเจอ 3 วันผ่านไปเหลือเพียง4ต้น ยอมรับว่าท้อไม่อยากจะทำแล้ว แต่ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว นุกูลตัดสินใจขุดจนครบ แต่ทว่าไม่เจอหลุมศพอย่างเจ้านางว่าไว้เลย ทั้งผิดหวังและเหนื่อย พร้อมกับพูดออกมาว่า เจ้านางพิมพิสา ผมได้ขุดดูหมดแล้ว ยังไม่มีวี่แววที่จะเจอเลย หากเรื่องที่ท่านบอกเป็นเรื่องจริง ช่วยทำอะไรสักอย่างให้ผมรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วสายลมก็พัดพาเอาดอกลีลาวดีประมาณ100 กว่าดอก ไปกองไว้ที่โคนต้นต้นหนึ่ง ตกลงไปในหลุมเต็มไปหมด เขาเดินมาดูแล้วรู้ทันทีว่า นี่เธอคงหมายถึงตรงนี้แน่นอน ลงมือขุดลึกลงไปกว่าเดิม คราวนี้เจอเสื้อผ้า ชุดที่นางพิมพิสาใส่ในฝัน ยังคงดูสวยงาม ถึงจะหม่นไปบ้างตามกาลเวลา ที่สำคัญเขาเห็นปิ่นปักผมวางไว้ที่ปกเสื้อ หยิบขึ้นมาแนบกับหัวใจ น้ำตารินไหลไม่รู้ตัว นุกูลเดินไปเอาไฟมาจุดเผาทั้งเสื้อทั้งปิ่นปักผม ยกมือไหว้อธิษฐาน และขอให้วิญญาณเจ้านางพ้นจากพันธนาการ รักที่มีให้กับเขาด้วยเถิด เหมือนฟ้าดินเห็นใจ เมื่อไฟเผาไหม้จนหมดแล้ว มีสายฝนโปรยปรายลงมา พร้อมกับสัมผัสกอดอันอบอุ่นสุดท้าย เสียงกระซิบจากเธอดังข้างหูว่า ข้าขอบใจที่ท่านยอมทำเพื่อข้า ข้ารอท่านไม่เสียแรงเลยทินนาที่รัก ข้าลาก่อนชั่วกาล พร้อมกับรอยจูบแผ่วเบาที่แก้มเขา นุกูลยิ้มทั้งน้ำตาเอ่ยออกมาสั้นๆว่า ขอให้ไปสู่ภูมิที่ดีครับ เจ้านางพิมพิสา แล้วเขาก็กลับมาที่บ้าน จัดการไปยกเลิกเช่าบ้าน แล้วเดินทางกลับเมืองไทยทันที หลังจากนั้น2 เดือน เขาก็บวชให้เธออยู่2 พรรษา จนสึกออกมา หวังเพียงว่าป่านนี้เธอคงมีความสุข อยู่ที่ใดที่หนึ่งแน่นอน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ